สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง SIC Hero Saga นะครับกับเวอร์ชัน Masked Rider Kabuto ซึ่งบอกเลยนะครับว่า SIC ในภาคนี้นะครับผมมีชื่อตอนว่าซิน1986 นะฮะหรือว่าแปลเป็นไทยก็ตั้งแต่ 1986 นะฮะซึ่งถือเป็นปีที่ระบบ Masked Rider System เนี่ยกำเนิดขึ้นมานะครับโดย SIC ในตอนนี้เนี่ยผมจะขยายความในช่วงนั้น ซึ่งบอกก่อนว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีบทบู๊อะไรสักเท่าไหร่นะฮะ จะเป็นขยายความเป็นข้อมูลเพิ่มเติมซะมากกว่านะครับผม ก็ข้อมูลจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย โดยในปี 1986 นะฮะ ก็เป็น 20 ปีนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในซีรีส์ Masked Rider Kabuto โดยในตอนนี้นะครับผมได้มีชาย 2 คนกำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ม้านั่งข้างทางนะครับ ซึ่งคนหนึ่งนะครับผมมีชื่อว่าคางามิ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าเทนโด โดยคางามินะครับก็ได้ถามเทนโดว่านายรู้จักนิยายที่มีชื่อว่าผู้หญิงรองเท้าแดงหรือเปล่า ซึ่งเทนโดก็บอกรู้จักนะครับ เป็นเรื่องที่ผู้หญิงสาวนะครับผมโดนคุณปู่พาข้ามน้ำข้ามทะเลไปใช่หรือเปล่า แต่คากามิบอกว่าไม่ใช่นะฮะ ไอเรื่องที่เทนโดพูดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เพลงกล่อมเด็กเฉยๆ ซึ่งเทนโดก็ได้ขำนะครับผม แล้วก็บอกว่าเพลงกล่อมเด็กนี้เนี่ยแต่งโดยโนคุจิ ส่วนนิยายที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยแต่งโดยแอนเดอร์เซน ซึ่งพอได้ยินนะครับคากามิก็ทำท่าไม่พอใจเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเทนโดเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้นะครับเพื่อที่จะทำให้ดูเหมือนว่าเทนโดเนี่ยอยากดูคางามิตกใจเฉยๆ และจากนั้นเทนโดก็รีบขอโทษนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะแกล้งไม่รู้ และจากนั้นเทนโดยังได้บอกต่ออีกนะครับว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยคุณย่านะครับผมได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนิยายเรื่องนี้ แต่ว่าบางทีตอนจบในนิยายนี้ที่คุณย่าเคยเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะแตกต่างจากตอนจบของนิยายที่คากามิรู้ตอนจบมาก็ได้นะฮะ เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยนิยายแต่ละเรื่องนะครับผมอาจจะมีตอนจบที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าก็ถูกเล่าขานต่อกันมานะครับซึ่งอาจจะมีการปรุงแต่งนะครับผมเพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไป จึงทำให้ตอนจบเนี่ยแตกต่างกันก็เป็นได้ คากามิก็เลยเล่านะครับว่าตอนจบที่เขารู้มาเนี่ยก็คือในตอนสุดท้ายนะครับผมหญิงสาวได้ทรยศผู้มีพระคุณ จึงทำให้เด็กสาวคนนี้เนี่ยผมต้องเต้นรำไปจนตาย แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับเด็กสาวคนนี้อยู่ดีๆก็ได้หายตัวไปเฉยเลย ซึ่งพอเทนโดได้ฟังนะครับผมเทนโดก็เลยเฉลยว่าไอเนื้อเรื่องที่คากามิเล่ามาเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ถูกดัดแปลงให้ soft ลงเยอะแล้วนะครับเนื้อเรื่องจริงๆของหญิงสาวรองเท้าแดงเนี่ยมันโหดร้ายและก็หนักหน่วงมากกว่านี้เยอะนะฮะ เพราะเป็นเหมือนกับนิยายหรือว่านิทานสอนใจเด็กๆในยุคนั้นนะครับ จากนั้นเทนโดก็เล่าเรื่องนะครับผมเรื่องที่แท้จริงเกี่ยวกับนิยายรองเท้าแดงนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่าเวอร์ชั่นที่เขาจะเล่าเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับเลยนะครับที่เขาได้รู้มา โดยมีอยู่วันหนึ่งนะครับมีหญิงสาวที่มีชื่อว่าคาเรนเขาเนี่ยได้รับเชิญนะครับผมให้ไปในงานเต้นรำแต่ว่าคาเรนเนี่ยก็ได้มีคุณย่าคนหนึ่งนะฮะที่กำลังล้มป่วย ซึ่งคาเรนก็ต้องคอยดูแลคุณย่าไปด้วยนะฮะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมความคิดของคาเรนเนี่ยคือมีแต่เรื่องของงานเต้นรำทั้งนั้นเลยนะครับเขาเนี่ยอยากออกไปข้างนอก อยากไปเจอผู้คน อยากไปเจอแสงสีเสียง เรียกได้ว่าอยากไปเปิดโลก และในทันใดนั้นเองนะครับคาเรนนะครับก็ได้เดินไปเห็นรองเท้าแดงคู่หนึ่งนะฮะที่กำลังวางอยู่ และจากนั้นคาเรนก็ได้หยิบรองเท้าแดงคู่นี้นะครับผมมาสวมใส่ ซึ่งพอเธอสวมใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เธอก็รีบมุ่งหน้าไปยังงานเต้นรำเลยนะฮะ โดยไม่สนใจคุณย่าของตัวเองเลยนะครับ ซึ่งพอเธอไปถึงงานเต้นรำแล้วเนี่ย เธอก็ได้เต้นรำร่วมกับแขกคนอื่นๆนะครับ แต่ปรากฏว่าในขณะที่เธอกำลังเต้นรำอยู่ เธอเนี่ยไม่สามารถควบคุมรองเท้าตัวเองได้นะฮะ ไอ้รองเท้าแดงคู่นี้เนี่ยมันเต้นเองนะครับทำเอาคาเรนเนี่ยไม่สามารถหยุดได้เลย ซึ่งคาเรนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเต้นแล้วก็เต้นไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งนี่ก็ทำเอาเธอนะครับผมเหนื่อยอย่างมาก สภาพเนี่ยเจียนตายเลยนะฮะ และในที่สุดนะครับผมเธอก็เต้นรำจนมาถึงหน้าบ้านของตัวเอง และพอมาถึงหน้าบ้านเรียบร้อยนะฮะ คาเรนก็ได้พบกับงานศพครับ ซึ่งเป็นงานศพของคุณย่าของเธอ โดยคุณย่าที่กำลังป่วยนะครับผมไม่มีคาเรนคอยดูแล จึงทำให้เขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะฮะ และจากนั้นก็มีคนมาจัดงานศพภายในบ้านให้ ซึ่งการเสียชีวิตของคุณย่าเนี่ยก็ทำเอาคาเรนเนี่ยเสียใจอย่างมาก คาเรนจึงรีบหาวิธีนะครับเอารองเท้าแดงออกจากเท้าของเธอ เธอจึงได้ไปขอร้องนักฆ่าคนหนึ่งนะครับ ให้นักฆ่าคนนี้เนี่ยตัดเท้าทั้งสองข้างของเธอทิ้ง และนักฆ่าคนนี้ก็ตกลง เขาก็ได้ทำการตัดเท้าของคาเรนทั้งสองข้างทิ้ง แต่ถึงแม้จะโดนตัดทิ้งออกมาแล้วนะฮะ ไอ้รองเท้าแดงแล้วก็ขาของคาเรนเนี่ยก็ยังคงเต้นรำต่อไปนะครับ และมันก็ได้เดินทางไปที่ไกลแสนไกล ซึ่งพอคากามิได้รู้เนี่ยว่าคาเรนโดนตัดขาทิ้ง เขาก็ได้ตกใจแล้วก็อุทานขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ แต่เทนโดเนี่ยกลับมองว่าเฉยๆ ซึ่งเทนโดยังบอกนะครับผมว่าคาเรนเนี่ยควรจะโดนหนักกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะเขาเนี่ยเนรคุณต่อย่าของตัวเองนะฮะ แอบหนีไปงานเต้นรำโดยไม่ดูแลคุณย่านะครับ ซึ่งคากามิก็เกิดความสงสัยนะครับผมว่าทำไมคุณย่าของเทนโดถึงได้มาเล่าเรื่องน่าเศร้าแบบนี้ให้เทนโดในวัยเด็กฟัง เพราะเขาคิดว่าเด็กๆ ถ้าเกิดฟังเรื่องแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้ฝันร้ายนะครับผมแล้วก็กลัวไปเลย ซึ่งเทนโดก็ได้บอกนะครับผมว่าเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาก็มีฝันร้ายมีความหวาดกลัวบ้าง แต่ว่ามองดูดีๆนะฮะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นคติสอนใจในการใช้ชีวิตได้นะครับ ซึ่งคากามิก็เห็นด้วยนะครับผม และจากนั้นคากามิก็ได้บอกนะฮะว่าไอ้รองเท้าแดงหรือว่ารองเท้าต้องสาปเนี่ยมันมีความโหดร้ายก็จริงนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็มีความยินดีที่จะใส่ระบบรองเท้าแดงนี้เนี่ยเข้าไปในระบบ Mask Rider System และในที่สุดนะครับผมคากามิก็พูดถึงเรื่องระบบ Mask Rider System สักทีนะฮะหลังจากที่พูดเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงรองเท้าแดงมานานแล้วนะครับ โดยคากามิได้บอกนะครับว่าระบบ Mask Rider System เนี่ยเป็นระบบชุดเกราะนะครับผมที่จะช่วยเพิ่มความสามารถ โดยการสร้างไอ้ระบบ Mask Rider System นี้เนี่ยจะเป็นการใช้เทคโนโลยีนะครับผมของพวก Native ที่ตกมายังโลกเมื่อปี 1971 หรือว่า 15 ปีก่อนนะครับผม และเป็น 35 ปีนะครับผมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในซีรีส์ ซึ่ง Native นะครับผมก็มีความยินดี ที่จะให้เทคโนโลยีนี้นะครับไปพัฒนา Mask Rider System เพราะว่า Native ก็มีความต้องการที่อยากจะให้มนุษย์ใช้ระบบนี้นะครับในการต่อกรกับเวิร์ม เพราะว่าพวก Native ได้บอกนะครับผมว่าภายในอีกไม่นานเนี่ยพวกเวิร์มนะครับต้องมาลุกรานโลกมนุษย์แน่ แต่ปรากฏว่าคากามิเนี่ยไม่ค่อยเชื่อนะครับ คากามินะครับมีความคิดว่าไอ้พวก Native เนี่ยมันแค่หลอกใช้มนุษย์นะครับผมให้ไปต่อสู้กับเวิร์มแทนตัวเองเท่านั้น ซึ่งคากามิเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยต้องไปต่อสู้กับเวิร์มนะฮะ และนอกจากนี้คากามิยังมั่นใจอีกด้วยนะครับว่า ในอนาคตนะครับผมพวก Native ก็ต้องการล้างบางมนุษยชาติเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรจากพวกเวิร์มเลยนะฮะ ด้วยความที่คากามิคิดแบบนี้เนี่ย เขาเลยมีความคิดเนี่ยที่อยากจะใส่ระบบรองเท้าแดง ไปในระบบ Mask Rider System นะฮะ ซึ่งสาเหตุที่จะใส่ลงไปเนี่ย ก็เพราะอยากที่จะให้ไรเดอร์นะครับผมต่อสู้ไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจคนที่กลายเป็น Mask Rider อยู่เลยนะครับผม จนกว่าจะกำจัดเวิร์มและก็ Native ไปให้หมดทั้งโลกนี้นะฮะ ซึ่งคากามินะครับผมก็ได้มาขอร้องกับเทนโด เพราะว่าเทนโดเนี่ยเป็นคนพัฒนาระบบ Mask Rider System นี้อยู่นะครับ แต่ว่าเทนโดก็ได้แย้งขึ้นมาทันทีนะฮะ เพราะว่าตอนนี้กาแท็กเนี่ยก็ได้เลือกอาราตะนะครับผู้ซึ่งเป็นลูกของคากามิเป็นผู้สวมใส่เข็มขัดกาแท็กแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใส่ระบบรองเท้าแดงนี้เข้าไปเนี่ยลูกชายของคากามิเนี่ยผมต้องลำบากแน่ๆ โดยสาเหตุที่เทนโดค้านนะครับผมเพราะว่าในตอนนี้เทนโดเนี่ยก็ได้มีลูกชายเหมือนกันนะฮะ ซึ่งอายุก็พอๆกับลูกชายของคากามินั่นแหละ แต่ว่าคากามิก็ยังไม่เห็นด้วยกับเทนโดนะครับ เพราะเขาคิดว่าต่อให้ลูกชายของเขาต้องตัดขาทิ้งไปเหมือนกับหญิงสาวรองเท้าแดงเนี่ยเพื่อแลกกับการช่วยมนุษยชาติ เขาคิดว่ายังไงลูกชายของเขาก็ต้องยอมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเสียสละที่ได้ผลประโยชน์มากมายมหาศาล และอีกอย่างนะครับคากามิก็คิดว่าถ้าเกิดเวิร์มบุกมาก่อนเนี่ยก่อนที่ลูกชายของเขาจะโต ตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนสวมกาแท็กเซกเตอร์นะครับผมแล้วก็ต่อสู้กับเวิร์มก่อน แต่เทนโดกลับบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยอายุปาเข้าไป 32 ปีแล้วนะฮะ ซึ่งไม่มีทางจะถูกเซกเตอร์เลือกแน่นอน แต่ว่าเทนโดนะครับก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นในแววตาของคากามินะครับผม เขาจึงได้ตัดสินใจนะฮะใส่ระบบรองเท้าแดงเนี่ยครับเข้าไปในระบบ Mask Rider System ของคาบุโตะเซกเตอร์แล้วก็กาแท็กเซกเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งพอคากามิเห็นเทนโดทำตามที่เขาบอกเนี่ยเขาก็ซาบซึ้งใจนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างงามๆเลย เพราะดูเหมือนคำขอของเขาก็จะเป็นคำขอที่เอาแต่ใจไปสักหน่อยนะครับ และจากนั้นเทนโดก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าคาบุโตะเซกเตอร์เนี่ยยังไม่ได้กำหนดผู้สวมใส่เลย และจากนั้นเทนโดยังพูดขึ้นมาอีก ว่าคุณแม่ของเขาเคยบอกไว้ว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่ควรให้กับลูกเนี่ยไม่ใช่เงินทองหรือว่าขนมอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดต่างหากเพื่อจะทำให้ลูกๆเนี่ยเติบโตนะครับผม งั้นเทนโดนะครับจะขอเลือกโซจิผู้ซึ่งเป็นลูกชายของเขานะฮะ และเขาก็สัญญากับคากามิว่าเขาจะเลี้ยงเทนโดนะครับผมให้เติบโตมาเป็นคนที่ดี ให้เหมาะสมกับที่คาบุโตะเซกเตอร์จะเลือกนะครับผม ซึ่งพอคากามิเห็นเทนโดพูดแบบนี้นะฮะเขาก็ตื้นตันอย่างมากเลยนะครับ พร้อมกับรีบเข้าไปจับมือเทนโด แล้วก็ได้บอกว่าเทนโดเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นชายที่เดินไปบนวิถีของสวรรค์จริงๆเลยนะครับ แต่ว่าเทนโดนะครับก็ได้บ่นคากามินิดนึงนะฮะบอกว่าคากามิเนี่ยเอาแต่เรียกนามสกุลเก่ามาตั้งนานแล้ว โดยเขาได้บอกนะครับผมว่าตัวเขาเนี่ยได้แต่งงานกับผู้หญิงนะครับผมที่มีชื่อว่าคุซาคาเบะซาโตมิ และเขาก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลคุซาคาเบะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะ ซึ่งเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ โดยการสนทนาทั้งสองนี้นี่ผมเป็นการสนทนาระหว่างคากามิริคุ และก็คุซาคาเบะโซอิจิครับ ซึ่งก็เป็นพ่อของพระเอกและก็พระรองของเรานั่นเองนะฮะ โดยจะสังเกตได้ว่านิยาย SIC ในตอนนี้นะฮะ จะเน้นไปทางการเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนเป็นพ่อนะครับ ที่จะเตรียมใจนะครับผมส่งมอบภาระที่หนักอึ้งนะฮะให้แก่ลูกชายของตัวเอง แต่ว่าคนเป็นพ่อเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าลูกชายของพวกเขาเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนะครับผม แล้วก็พัฒนาสิ่งที่เขาฝากไว้ให้เนี่ยจนทำให้มันออกมาดีแล้วก็เชื่อหวังได้นะฮะซึ่งคุณพ่อทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความเชื่อมั่นในลูกชายของตัวเองทั้งคู่เลยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมก่อนที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์นั่นเองก็เป็นเรื่องราวเสริมนะครับซึ่งใครที่ดูซีรีส์มาแล้วมาดูอันนี้ต่อก็จะได้รับเนื้อเรื่องนะครับผมได้ครบถ้วนมากขึ้นซึ่งการได้เนื้อเรื่องครบถ้วนมากขึ้นนี่แหละก็เป็นจุดประสงค์ของ SIC ในตอนนี้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ SIC Hero Saga บทซิน 1986 นะฮะเป็นไงกันบ้างครับผมมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง SIC ในตอนนี้ซึ่งเรียกได้ว่าไม่มีบทบู๊เลยนะฮะจะเป็นการเล่าเรื่องของคุณพ่อตัวเอกทั้งสองนะครับแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับการมาของ Native แล้วก็ระบบ Mask Rider System ซึ่งเอาจริงถ้าดูแค่เนื้อเรื่องในซีรีส์เนี่ยมันอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบเท่านี้นะครับมาดูอันนี้ด้วยผมว่ายิ่งดีขึ้นไปอีกและก่อนจากกันไปก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปคอนเทนต์ Mask Rider อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราเนี่ยจะมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเคสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ